ครับผมกะกราบสวัสดีช่วงเช้านะครับผมของวันที่ 30 นะครับใกล้ปีใหม่เข้ามาทุกมือแล้วนะครับผม30 ธันวานะครับผมมื้อนี้เขาก็สิมาเปิดแบ่งงัวแม่ลูก3โคมนะครับ มี3โคมใครอยากได้ไปตั้งฝูงนะครับไปตั้งฟาร์มใหม่นะครับบ่ควรพลาดนะครับผมเป็นแม่ลูกผู้โคมหนึ่งแล้วก็แม่ลูกเมียอีก2โคมนะครับ เพื่อว่าเป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวเขาเรื่องกันเลยนะครับผมที่เห็นอยู่นี่เป็นแม่ลูกเมียนะครับแม่ลูกเมียงัวลูกแรกนะครับผมส่วนสูงแม่133นะครับนี่ลูกสาวติดเล่นะครับผมลูกสาวติดเล่ เนื้อหนังดีครับงัวติดเล่บ่ต้องห่วงนะครับเบิ่ง การจ่ายลูกนะครับงัวงามๆ สายแดงแม่แดงโบดอย่างดีนะครับแดงโบดอย่างดี เครื่องดำนะครับผู้ใดมักงัวแดงโบดนะครับบ่ควรพลาด นี่ ให้เบิ้งไหมนะครับเมื่อวานมันบ่ค่อยมีแสงนะครับผม คมนี่ไปในราคา26,000นะครับ26,000นี่นะครับผม26,000นะครับ ต่อไปนะครับเป็นแม่ลูกผูนะครับผมงัวประมาณลูก3นะครับนี่ลูกไส้ เบิ้งครับ ส่วนสูงแม่134นะครับผม เบิ้งครับแม่หนาดีนะครับผมอ่างใหญ่นะครับ ได้ลูกแดงๆครับเนี่ย นี่นะครับ ลูกไส้หน่อยนะครับอายุประมาณหอดเดือนดอกครับผม เกือบเกือบเดือนนะครับเกือบเกือบเดือน เบิ้งครับ ครบเนี่ยไปในราคา22,000นะครับผมแม่ลูกผู้22,000นะครับ โคมที่3นะครับผม เป็นแม่ลูกเมียนะครับสายดำนะครับผมแม่ลูกเมีย แม่สูง138นะครับ นี่ลูกสาวงามๆครับนี่ใจลูก เบิ้งครับชัดๆงัวดำนะครับงัวดำ เป็นติดบามันแล้วนะครับติดบามันเลือดได้เลือดสูงแน่เหรอครับโตดีนะครับ เบิ้งครับกกหางเป็นตัวใหญ่ครับเครื่องดำทั้งสองทั้งแม่ทั้งลูกนะครับผม ไปลูกออกไปข้างนอกท่านในหอยไปล่าเขาคอก ไป ผมนี่กับ22,000ด้วยกันนะครับผมแม่ลูกดำนี่นะครับ22,000ไป หรือไผนะครับอยากยกไปเบิร์ดนะครับผม อยากยกไปเบิร์ด6โตนะครับ6โต3โคมเอาไปในราคา65,000นะครับผม65,000ได้แม่ลูก3โคมนะครับ นี่นะครับ หรือใครอยากได้แค่สองก็โทรมาหลังไมค์เอานะครับ ผมอยากได้โคมใดใส่โคมใดนะครับ อยากได้ตาแม่ลูกเมียก็โทรมาหลังไมค์เอาครับ อันนี้ผมเปิดราคายกให้นะครับ กับแยกนะครับ ผม สนจิตสนใจแบบใดก็เบิ่งนำกันดีๆครับ ปรึกษากันดีๆคนในครอบครัวให้มักนำกันนะครับอย่าให้มีปัญหากันนะครับ ผม ปรึกษากันดีแล้วก็โทรมาครับ 0843211599 นะครับผม พิกัดคอกเฮาตั้งอยู่บ้านดูใหญ่ตำบลหนองแคนอำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็ เปิดคอกเปิดรักถ่ายได้เลยนะครับ ผมมักนำกันนะครับ ว่าไกลกันเหนือบาก็เลี้ยงอีหลีเฮาก็ไปส่งให้ฟรีได้นะครับ ผมขันเกิน250โลขึ้นไปก็ จังตกลงค่าน้ำมันกันนะครับซอยเหลือกันจักหน้อยนะครับ ผม หรือสมเงินซ้ำใดนะครับ อยากลองต่อใส่ทุนเจ้าของกับโทรบอกกันได้นะครับ ผมเปิดกว้างครับ เปิดกว้างนะครับ ผมว่าแม่นว่า สิเอาอย่างเดียวนะครับ แบ่งพ่อพี่น้องได้เบิดนะครับ ผมปีใหม่เฮากับทรงนะครับ ปีใหม่เฮากับทรง ผู้ใดอยากได้ไปให้ พ่อให้แม่ ฝากปู่ฝากย่านะครับ ผมปีใหม่เฮากับทรงให้นะครับ ผม บ่มีมือหยุดนะครับ ส่วนภาคอีสานเฮาส่งให้ได้ตลอดนะครับ ผม วัตมักนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็มาเปิดแบ่งพ่อพี่น้องไว้ซ้ำนี้นะครับ ผมมาโคมใดสนใจโคมใดนะครับสียกสีแยกแบบใดก็ได้นะครับ ผม โทรมาบอกกันได้ครับ 0843211599 นะครับ ผม เฮาเปิดไว้ก็ให้ต่อรองได้อยู่นะครับให้ต่อรองได้อยู่ บ่ได้คำเดียวนะครับบ่ได้คำเดียว มักแบบใดนะครับ สนใจแม่ลูกคู่ใดไส้คู่ใดหรือสีแยกเดียวก็ได้นะครับ ผมสำหรับมื้อนี้ก็มาเปิดให้พ่อแม่พี่น้องรับชมไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ผม หวังว่าจะได้รับการอุปการะนะครับ จากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ผม อาชีพผมก็ได้อาศัยพ่อแม่พี่น้องนี่แหละครับ เบิ่งครับมินาโตแม่ลูกงามๆนะครับ ผม มื้อนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ ผมกราบสวัสดีครับ